สวัสดีครับ โอ้โห เนื้อเรื่องมันไปไกลแล้วนะ ห่วงตัวนะ แต่ว่ากูเล่นยังไม่ถึงไหนเลย มันอัปเดตจนจะมีอะไรนะ จนจะมีไอ้เนื้อเรื่องใหม่มาแล้วนะครับ เนื้อเรื่องหลักอะ เล่นยังไม่ถึงขอนแก่นเลย ขอนแก่นอยู่ไหนวะ ยังไม่รู้เลยพูดทำไมเนี่ย บริหารร้านให้ถึงเลเวล เราต้องทำอะไรนะ อ๋อ ขาย แล้วก็ อ๋อ โอเค ก็ลืมแล้วนะว่าต้องทำอะไร หามาเนี่ย มันมีวัตถุดิบอะไรไหมวันนี้ เหมือนว่านี่จะจำเป็นนะครับ จำเป็นแน่นอน โอ้โห มันมาเยอะจังวะ โอ้ ทำหมดนี่เหรอ เดี๋ยวกลับมานะ สุดท้ายไม่ได้อะไรสักอย่าง เขาเล่นผ่านกันยังไงวะ ไม่มีอะไรคืบเลย แป๊บนึง วัตถุดิบไม่มี เหมือนไม่ได้อะไรเลยวะ โอ้โห เงียบกิ๊บ เจ็ดหกห้าสี่ โอ้ย ทำใจเท่น มีลูกค้า คนนี้โอเค มีคนคอมเมนต์ร้านอยู่ ดูก่อน วันนี้เหมือนจะไม่มีอะไรคืบนะครับ ผมเป็นช่องที่เล่นช้ากว่าเพื่อนนะ คนอื่นเขาไปไกลแล้วนะครับ มีแต่ผมมาช้ากว่าเพื่อน ผมไม่เข้าใจเว้ย อืม ยังซับซ้อน เล่นยากกว่าแหละ กิจกรรมทำมาให้คนอยู่ด้วยนานๆนะครับ ไม่เหมือนแต่ก่อนนะ แต่ก่อนรีบเล่นรีบจบ เดี๋ยวนี้ดักเยอะ ดักเยอะไม่ให้เล่นเนื้อเรื่องอะ โอเค ลูกค้าโปรโมทไปแล้ว ที่เหลือก็พอก่อน มา ยอดขายทำไม่ได้เว้ย วัตถุดิบรับได้ในวันนี้ รสชาติที่ข้าชอบรสต่อไป ยังไงมันก็ต้องแม่น้ำไหม ในตอนนี้ก็เป็นที่นี่นะครับที่ดีที่สุดแล้ว จะไปที่อื่นก็ไม่ใช่ แล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะ โอ้ เสียเวลาจริงๆแหละ ไม่มีอะไรคือเหมือนเดิม ต้องทำไปก่อน เอ๊ะ หรือไม่ต้องขายเยอะ เอามีมาอีกแล้ว ทำไมลูกค้า ไอ้แบบนี้มาเยอะจังวะ ตรงเมนูหน้านี้สิคะสิ ไม่ใช่เมนูหน้านี้สิ งั้นลองดูจานนี้ไหม ต้องจานนี้ไหมคะ ต้องพูดเพราะๆดิ อืม ลูกค้าเขายิ่งอารมณ์ไม่ค่อยดีอยู่ เขายิ่ง หงุดหงิดง่าย เหมือนว่าผมต้องเก็บวัตถุดิบไว้นะคุณผู้ชม ไม่ใช่แม่งไปใช้พร่ำเพรื่อนะครับ ต้องเก็บวัตถุดิบไว้ก่อน ไปที่อื่นมันจะได้น้อยไหมเนี่ย แต่ตรงนี้มัน มันเพอร์เฟกต์กว่าไง อ๋อ นี่คือวัตถุดิบที่ล็อกอยู่เหรอหรือไง แล้วมันต้องได้มันยังไงอ่ะ เอ้า วันนี้หมด ปลากระลอง เอ้า วันนี้ได้เท่านี้ว่ะ เอ้า สุดท้ายกูก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนี่หว่า โอ้ คือหาเงินไม่ได้ตามเกณฑ์มันนะครับ ต้องใช้เวลาหน่อยวะ โอ้ย โอเคครับคุณผู้ชม วันนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับ เหมือนโลกหยุดหมุนเลย โลกหยุดหมุนไปชั่วคราว โอเค วันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ใครที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ